ครับเพื่อนๆทานข้าวกันขออนุญาตรับประทานอาหารมื้อนี้นะครับเดี๋ยวให้คุณโบชิมก่อนอ่ะชิมเลยยังไงตักนะ โหร้อนร้อน
ตักได้ตักลงได้ตัก
อ่ะตักเลยอ่ะ เปิดขยายหน่อยตัก ที่ไม่มีเพื่อนตรงเนี้ย ถึงไปกินกันบนที่นอนอ่ะที่มันเข้าไม่ได้แต่ต้องเอาตรงนี้ออกเนี่ยตรงนี้มันเกะกะ
ชิมชิมน้ำก่อน
ห้องเรา โอ้ยไก่ชิ้นเบ้อเร่อเลยอ่ะ
อืมเปรี้ยว
เป็นไง
อืมดีดีสดชื่น
สดชื่นเนาะ รสชาติดีไหม
ดี
ไก่
เปรี้ยวนำอ่ะ
ไก่ชิ้นเบ้อเร่อเลยอ่ะตีสิบบาทนะเนาะขายถูกเนาะพูดถึงอ่ะร้านนี้ต้องไก่อยู่แล้วแหละเขาเป็นมุสลิม
อืมถ้ามีน้ำปลาพริกหน่อยดีนะ
ฮะ
น้ำปลาพริก
เหรอ
อืม
ทำไมมันเปรี้ยวเปรี้ยวอย่างเดียว
เปรี้ยวนำ
เปรี้ยวนำอ่ะ
แต่ก็ไม่ได้แย่นะ
ให้กี่คะแนน
เก้า
เก้าคะแนนอ่ะเดี๋ยวมาลอง โอ้แต่ไก่ชิ้นใหญ่มาก
ใช่ อบอ้วนมาก เยี่ยม
สี่สิบบาทอ่ะเพื่อนเนาะ ร้านนี้เขาขายไม่ไม่ไม่เน้นแพงอ่ะเดี๋ยวเลย แล้วชิ้นใหญ่ๆสามสี่สามชิ้นเนาะประมาณนั้นอ่ะ
ค่ะ
ก็โอเคแหละมาลอง คั่วกลิ้งไก่ไม่เคยกินเลยปกตินึกว่าเป็นไก่สับเนาะที่เขาในรูปอ่ะอันนี้เป็นแบบเป็นไก่ชิ้นเนาะ
เพิ่งเคยเจอเหมือนกัน
เนี่ยเพิ่งเคยเจอตอนแรกคือแบบถามเขาตอนแรกเราจะเอาอะไรนะตอนแรกปลาจะเอาอะไรนะ อีกอย่างเนี่ย
ตอนแรกปลาดาวพะโล้
ไม่ไม่ไม่ตอนแรกจะเอาผัดอะไรทั้งอย่างเนี่ย
เออผัดอะไรไม่รู้
พอเขาถามว่านี่มีไม่มีคั่วกลิ้งไก่หรอเขาบอกมีนี่ไงคั่วกลิ้งก็เลยบอกอ๋อนี่คั่วกลิ้งเหรอครับก็เลยเอามาอ่ะ
อืม
เออนี่คืออะไร
ขึ้นอืม อร่อย
ดีไหม
อืม
ชาติดีเหรอรสชาติเป็นแบบแกงใต้อย่างเงี้ยมั้ยเข้มข้นอย่างเงี้ยมั้ยเขาเขียนอยู่ว่าเป็นเป็น
อืม อืมอืมอืม อืม คั่วกลิ้ง
คั่วกลิ้งเหรอรสชาติคั่วกลิ้งเลยนะ
แล้วก็คั่วกลิ้ง
อร่อยไหม
อืม
อันนี้ให้กี่คะแนน
เก้า
เก้าบอกให้เก้าเก้ามาเดี๋ยวเราชิมบ้างรสชาติแบบรวมๆก็เก้าเก้าหมดเลยใช่ไหม
ใช่
มาเดี๋ยวต่อชิมบ้าง มาครับเพื่อนๆขออนุญาตรับประทานอาหารแบบนี้เนาะโอมจำปุทะลุปัญญาโอมปัญญามหาจำปุปิริมิธินกลางแรงวังอิกวิติปสิทธิเตให้เพื่อนๆประสิทธิเมให้ตัวเรามาชิม ต่อใช้ตะเกียบแล้วกันนะ ปกติก็ใช้ตะเกียบกินแหละแต่ไม่ได้ใช้กินนานเพราะว่าตะเกียบหายหมดแล้วก็มันแบบหนีบไม่ค่อยขึ้นเลยอ่ะ เขามี โอ้เห็ดนะมีเห็ดด้วยอ่ะเนาะใช่ป่ะต้มยำเนาะมีเห็ดด้วย อุ้ยไก่แบบชิ้นแบบนัวๆเลย ชิมหน่อย ไก่นิ่มเลยตักเขานิ่มเลยโอ้ยดูดิ คอลลาเจนอ่ะดูดิมันๆนะ เสริมคอลลาเจนนะร้านนี้ สวัสดีครับไปหันพัดลมมาหัวกระจุยไปเลยต้องหันมาทางนี้อ่ะต้องชิมน้ำต้องต้องใช้ช้อนนะนะ ช้อนหายหมด ถ้าอยากให้กับข้าวกินได้นานก็ใช้ช้อนกลาง ชิม อืม เปรี้ยวจริงโหถ้า เหมือนโบบอกแต่ก็เปรี้ยวเค็มเลยนะถ้าใส่แต่ก็มีเผ็ดนะครบรสนะ เออมีเผ็ดแบบปลายๆนิดๆแต่ถ้าอยากได้เผ็ดอีกก็เปรี้ยวพริกป่นลอย แต่คือว่าโอเคนะ ชิม นี่ไก่วันนี้เขามีพริกเห็นไหมเนี่ย เป็นพริกเห็นไหมเห็นไหมเห็นเม็ดพริกป่ะ จะมีพริกเป็นแบบนี้เขาจะ